สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ PangTon Healthy and Beauty นะคะ วันนี้แพงต้อนก็มาทำคลิปนะคะ เป็นคลิปเสียงนะคะ สาระน่ารู้ดีๆในการดูแลสุขภาพนะคะ ในเรื่องของการชะลอวัย โดยเฉพาะสาวๆหรือหนุ่มๆ ที่อายุเริ่มขึ้นเลข 3 กันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นวัยที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเหมือนกัน แพงต้อนนะคะ อยากที่จะให้เพื่อนๆนะคะ หันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยสัปดาห์หนึ่งได้สัก 3 วันก็ยังดีนะคะ เพื่อนๆ และนอกจากนี้นะคะ เราอาจจะมีเกี่ยวกับ การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ คำว่านอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอในที่นี้ก็คือ เราจะต้องนอนให้มีคุณภาพ อย่างเช่นคุณหมอหลายท่านนะคะ ที่ได้ มีการพูดถึงเรื่องการนอนเป็นหลักเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า มันเป็นช่วงในการฟื้นฟูบำรุงร่างกาย ที่เขาเรียกว่ามันจะมีการหลั่งโกรทฮอร์โมนนะคะ ช่วยทำให้เราเนี่ย ชะลอวัยค่ะเพื่อนๆ มันเป็นช่วงที่ซ่อมแซมทั่วร่างกายเลย ส่วนเรื่องของอาหารที่ดี ถ้าเพื่อนๆลองฟังจากบทความหรือว่าจากคุณหมอหลายๆท่าน จะพูดถึงตัว พรีไบโอติก และโปรไบโอติกนะคะ ซึ่งอาหารพวกนี้เนี่ยมันก็หากินได้ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างเช่นในโยเกิร์ตอย่างนี้นะคะ หรือว่าอยู่ใน ผักดองกิมจิ หรือว่าในพวกถั่วเน่า หรือว่าเป็นพวกอาหารหมักดองที่ใช้เป็นพืชเป็นหลักนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาบอกว่า สมองส่วนที่2ของมนุษย์เราคืออยู่ที่ลำไส้ เพื่อนๆลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าเวลาที่เราปวดท้อง เราก็ต้อง สมองมันจะสั่งการให้เรามีความรู้สึกว่าโอ๊ยรู้สึกปวดท้องแต่จริงๆแล้วคืออยู่ที่ลำไส้ของเรานะคะ ระบบประสาทมันจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดค่ะเพื่อนๆ คือแพลงก์ตอนเนี่ยมีประสบการณ์ ที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เอง ที่เป็นเบาหวานความดัน มันทำให้เราเนี่ยต้องกลับมาดูแลและใส่ใจสุขภาพมากขึ้น ควบคุมน้ำหนักและดูแลตัวเอง รับประทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์นะคะ เพื่อที่เราจะ แก่อย่างมีคุณภาพค่ะเพื่อน เพื่อที่เราจะสามารถยังไปเที่ยวได้ในช่วงที่เรายัง อายุ ที่เยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็พูดถึงเรื่องสุขภาพจากภายในนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพภายนอก ก็อย่างเช่นการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้พวกวิตามินนะคะ อย่างเช่นวิตามินซีอย่างนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพวกวิตามินอี หรือว่าจะเป็นพวก ซึ่งครีมต่างๆที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็มีหลักการใช้ที่บ่งบอกว่าใช้ยังไงใช้ให้ถูกต้องให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะเพื่อน ตัวนี้เพลงต้นเดี๋ยวจะทำคลิปในการเล่าถึงเคล็ดลับพวกนี้ให้ฟังนะคะ วันนี้นะคะก็อยากจะพูดประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ และอีกอย่างที่เราควรที่จะต้องใส่ใจมากที่สุดคือ จิตใจของตัวเองนะคะ หมายถึงว่าไม่เครียดจนเกินไป รู้จักปล่อยวาง รู้จักที่จะแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองอย่างนี้นะคะ แล้วก็หาเรื่องอะไรที่ ฟังแล้วหรือว่าดูแล้วเนี่ยมีความสุขนะคะ เพราะว่าชีวิตของคนเรามันสั้นค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะทำชีวิตเราให้มีความสุขนะคะ ดังนั้นนะคะ เพลงต้นก็เลยมีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาฝากนะคะเพื่อน วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ